สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงรวมโปรแกรมดูกราฟหุ้นไทยนะครับ ก็ผมพยายามรวบรวมโปรแกรมดูกราฟหุ้นไทยมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้นักลงทุนเลือกตัดสินใจในการใช้โปรแกรมในการดูกราฟนั่นเองนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับคือ Tradingview นะฮะ Tradingview นี่เป็นโปรแกรมที่มาแรงมากนะครับ คือแบบมันเป็นโปรแกรมที่แบบดูบนเว็บไซต์ได้เลย คือไม่ต้องลงโปรแกรมนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถแบบแล้วก็ดูอะไรได้หลากหลายมากนะครับ มีทั้งฟังก์ชันสแกน แล้วก็พวกแบบการดูหุ้นต่างประเทศนะครับ ดูกราฟใส่ indicator ต่างๆ ได้มากมาย แล้วก็ที่สำคัญฟรีนั่นเองนะครับสำหรับตัว Tradingview นะครับ อันดับถัดมานะครับคือ eFinance eFinance เนี่ยเหมาะกับการดูหุ้นไทยอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โปรแกรม eFinance ก็เป็นถือว่าโปรแกรมหนึ่งที่คู่กับตลาดหุ้นไทยมาอย่างยาวนานนะครับ คืออ๋อผมพูดนิดนึงคือโปรแกรมเทรดเนี่ย หลายคนเนี่ยจะรู้จัก Streaming กับ eFinance ใช่ไหมครับ ที่แบบส่วนใหญ่เลย Streaming เนี่ยใช้โปรแกรมดูกราฟของ Tradingview นะ นะครับ ซึ่งก็ ดีดีเหมือนกันนะครับ ส่วน eFinance เนี่ยเขาจะมีกราฟของเขาเองนะครับ ซึ่งครบครันครบครันครบเครื่องนะครับสำหรับตัว eFinance ก็มีฟังก์ชันที่แบบหลากหลายนะครับ ซึ่ง บางฟังก์ชันของ eFinance เนี่ย นะครับ มันจะดีกว่า TradingView ในแง่ ของการดูหุ้นไทยดีกว่า ของการดูหุ้นไทย แต่ว่า TradingView เนี่ยจะดูแบบภาพรวมภาพรวมนะครับ ถัดมาคือสยามชาร์ตนะครับ สยามชาร์ตก็เป็นเว็บไซต์ในการดูกราฟเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสยามชาร์ตเนี่ย ที่ผมแนะนำเพราะว่าเขาเนี่ยตัวสยามชาร์ตเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ไว้โหลด Data พวกแบบ ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ ข้อมูลหุ้น รายชื่อหุ้น อัปเดตราคาหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ ตัวสยามชาร์ตเนี่ยเขาจะใช้เป็น โดยส่วนมากนะเขาจะใช้เป็น Data นะครับ เข้าไปเพื่อโหลด Data ในใช้งานกับพวก Advanced Get MetaStock AmiBroker นะครับ ซึ่งจะกล่าวในช่วงถัดไปนะครับ ถัดมานะครับ Aspen กับTQ Pro นะครับ Aspen นี่ก็บางโบรกให้ใช้บางโบรกก็บางโบรกเปิดให้ใช้ฟรีนะครับ ซึ่งนักลงทุนลองถาม Marketing หรือว่าลองถามแบบตัวโบรกเกอร์ว่ามี Aspen ให้ใช้ไหมนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ คือในวงการหุ้นเนี่ย พวกนักวิเคราะห์ พวก Marketing เนี่ย เขาจะใช้ตัว Aspen ไม่ก็ TQ Pro นะครับสองตัวนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นนักทุนทั่วไปเนี่ยอาจจะต้องเสียเงิน แต่ว่าบางโบรกเนี่ยเปิดให้ใช้ฟรีนะครับ ซึ่งถัดมา TQ Pro TQ Professional เนี่ย ตัวเนี้ยเมื่อก่อนชื่อว่า BizNews นะครับ BizNews แต่ว่าตัว Aspen เขาไปซื้อตัว Biznew นะครับชื่อบริษัทของเขาน่าจะชื่อ Tigres นั่นเองนะครับ คือก็เป็นเจ้าของทั้ง Aspen แล้วก็ TQ Pro นะตอนนี้นะครับ ก็ตัว 2 ตัวเนี้ยคือดูกราฟแบบดีดีดีเลยนะครับ คือแบบเป็นโปรแกรมดูกราฟเปิดปุ๊บเร็วมากเลยนะครับ Aspen เนี่ยจะเด่นเรื่องข่าวนะ เพราะว่ามันเป็น Tigress เป็นเจ้าของนะครับ ส่วน TQ Pro เนี่ยจะเด่นเรื่องแบบการดึง Data ลง Excel อะไรเงี้ยที่แบบผมเห็นคนใช้งานส่วนมาก เพราะมันจะง่ายนะครับ คือดึง Data เป็น real time เลยแค่ Copy แล้วก็ Paste ลง Excel แล้วก็ไปเข้าสูตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ง่ายมากสำหรับตัว TQ Pro นะครับ ส่วน Aspen ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนแบบมือเก่าๆเนี่ยเขาจะช่วยชอบแบบไว้ดูกราฟ ไว้ดูข่าวอะไรเงี้ยพวก Aspen เนี่ย ข่าวจะเร็วเร็วนะครับ ส่วน Advanced Get Meta Stock Amy Broker อันเนี้ยพวกจะเป็นโปรแกรมดูกราฟที่ต้อง เป็นลักษณะที่ว่าเป็นการเขียนโปรแกรมแล้ว ไว้สแกนหาหุ้น ไว้ทำ back test นะครับ Advanced Get เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาใช้ ที่คนไทยใช้กันนะ ใช้นับ wave กันนะ ผมเห็นส่วนมากนะครับ ส่วนถ้าใครแบบจะ back test เนี่ยเขามักจะใช้พวก MetaStock กับ AmiBroker นะครับ ส่วนตัวผมใช้เนี่ย AmiBroker นะครับ ไว้สแกนหาหุ้นไว้back test ต่างๆนะครับ ซึ่ง ตัว เดี๋ยวนี้คนจะใช้ AmiBroker เป็นส่วนมากแล้ว เพราะว่าฟังก์ชันมันจะ MetaStock กับ AmiBroker เนี่ยคล้ายๆกัน แต่ว่าเหมือนจะ AmiBroker จะแบบมีภาษีดีกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ เลือกใช้งานกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงสุดท้ายก็คือตัว MetaTrader นะครับ MetaTrader เนี่ย กำลังที่จะคือมันโด่งดังมากในวงการ Forex นะ ทุกคนเนี่ยแทบจะ 99%ของ Forex เนี่ยใช้กับตัว MetaTrader กันทั้งสิ้นเลยนะครับ คือตอนนี้ MetaTrader เริ่มเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยแล้ว เริ่มเห็นมีหลายโบรกนะครับ พวกแบบโบรกทองเนี่ยเริ่มใช้ตัว MetaTrader นะครับ แล้วตัว MetaTrader เนี่ยจุดเด่นของมันคือการแบบเขียน EA นะครับ คือแบบส่งคำสั่งเทรดอัตโนมัติอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่า ยังแบบ หลาย คือแบบมีไม่กี่โบรกเองนะที่เปิดให้ใช้ แต่ว่าผมว่าอีกหน่อยเนี่ยตัว MetaTrader อาจจะนะครับ มีเปิดมาให้ใช้หรือว่า ก็ต้องรอดูนะครับคือส่วนใหญ่ตอนเนี้ยนะครับ ตอนเนี้ยว่าง่ายเลย เขาใช้ TradingView กับ eFinance นะครับ ซึ่งสะดวกสบาย แต่ว่า เพิ่งมากระแส TradingView เนี่ย ตอนนี้มาแรงมาก มาแรงมากจริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลองไปใช้งานเลือกใช้งานกันดู เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แต่ละอันว่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยครับ เอา TradingView ก่อน TradingView เนี่ยครับ TradingView ก็เป็นเว็บ TradingView นะครับ ก็ ผมเลือก SET Index นะครับ TradingView Product เยอะแบบเยอะมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันหลากหลายนะครับ ผมเคยทำคลิป TradingView ไปแล้วก็สามารถ ไปดูได้การใช้งานนะครับ เนี่ย Stock Scanner ก็มีนะครับ คือแบบเป็นเว็บเนี่ย ไม่ต้องลงโปรแกรมเล่นได้บนนั้นเลยนะครับ ส่วน eFinance นะครับเนี่ยครับโปรแกรม eFinance ก็ eFinance เนี่ยจุดเด่นเนี่ยคือที่มัน ยังชนะตัว TradingView ได้คือเพราะว่า มันส่งคำสั่งได้ นะครับ คือมัน TradingView ยังไม่ได้ผูกกับโบรกไทยนะครับ คือเป็นดูกราฟ แต่ว่าก็มันก็ไม่ได้แบบ เสียหายอะไรนะ ถ้าใครใช้ TradingView เพราะว่าอีกโปรแกรมสั่งเทรดก็คือ Streaming อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ eFinance ก็มีสามารถสั่งเทรดบน eFinance ได้เลยนะครับ หรือว่าจะดูกราฟบนนี้ก็ได้ แต่ eFinance ก็จะมีแบบ ฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆ ที่มัน TradingView ไม่มีอ่ะ มันก็เลยแบบผมมองว่ายังมีคนใช้อยู่ เพราะว่า มันก็มีหลายฟังก์ชันสำคัญที่คนยังใช้อยู่นะครับ ตัวมา S Pen นะครับ S Pen ก็อย่างที่บอกนะครับ พวก Marketing นักวิเคราะห์อะไรเงี้ยเขา ในวงการโบรกเกอร์เนี่ยนะครับ S Pen กับ TQ Pro เนี่ย พวก Marketing พวกพนักงานของโบรกเกอร์หรือว่ากองทุนอะไรพวกเนี้ยเขาจะใช้ 2 ตัวเนี้ยครับ เพราะว่าโบรกเกอร์เขาจะทำดีลกันไว้นะครับ นั่นเอง S Pen ก็เด่นเรื่องข่าวเรื่องข่าวแล้วข่าวนะครับ ก็มีฟังก์ชันเหมือนกันนะ แบบสแกนหาหุ้นสแกนหาหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือฟังก์ชันเนี่ย คล้ายๆกันดีกว่า มันขึ้นอยู่กับนักทุนแบบ ชอบชอบตัวไหนมากกว่า ก็ลองไปเล่นกันดูเนี่ยนะครับ BizNews BizNews ผมก็มีนะครับ ก็ใช้เนี่ย เดี๋ยวเปิดดูครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ BizNews ใช้งานง่ายครับ ดูตลาดต่างประเทศ เนี่ยมีข่าวเหมือนกันนะครับ มันก็มีฟังก์ชันที่แบบ ที่บางอัน Trading View ยังไม่มี บอกไว้แค่นี้แล้วกันเนี่ยครับ eFinance เนี่ย ผมจะถนัดตัว Trading View นะครับ ตัว TQ Pro นะครับ แล้วก็ AmiBroker ที่ถนัด เนี่ยครับ แล้วก็อันนี้ Advanced Get Advanced Get ส่วนมากไว้นับ wave Advanced Get เนี่ย พวกโปรแกรม Advanced Get Meta Stock นะครับ AmiBroker ต้องอาศัยการดึง Data ซึ่งการดึง Data ถ้าจะฟรีเนี่ย มาจากสยามชาร์ต แต่ถ้าไม่ฟรีเนี่ย พวก Investor Z หรือว่าแบบ e Signal อะไรเงี้ย อันนั้นไม่ฟรี หรือว่า eFinance เขามีขาย Data AmiBroker นะครับ ซึ่งผมก็ซื้ออยู่เหมือนกันนะครับ ก็เสียตังค์นะครับ อันนี้พวกนั้นเสียตังค์เนี่ย Meta ไอพวก Meta Stock เนี่ย จะเป็นโปรแกรมพวกแบบเขียนสแกนหาหุ้น แล้วก็หรือว่าแบบ back test แล้วเนี่ย AmiBroker นะครับ อันนี้ AmiBroker เนี่ย คือไว้พวกแบบทำโมเดลอะไรอย่างเงี้ยครับ สแกนดูว่าแบบกลยุทธ์เราดีไหมอะไรเงี้ยครับ เนี่ยที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ ผมเสริมนิดนึง ผมเรียนกับดรชาคิสนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เสียอะไรกับเขานะครับ คือเขาสอนดีมากแค่นั้นเองนะครับ ดรชาคิสของคนที่สอน AmiBroker นะครับ ก็ MetaTrader ก็เนี่ยครับก็เป็นโปรแกรมที่ ใช้ดู Forex นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันเริ่มมีบางหลายหลายบางโบรกดีกว่ายังไม่หลายนะครับ สามารถใช้ตัว MetaTrader ในการเทรดได้แล้วนะครับ นะครับ แล้วก็สุดท้ายสยามชาร์ตนะครับสยามชาร์ตเนี่ยครับใครดึง Data เนี่ยก็มาดึงที่ตัวสยามชาร์ตเนี่ยครับ มันจะมีตรง ผมไม่ได้ใช้มันนานแล้ว นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะตอนเริ่มต้นเนี่ย เวลาดึง Data เนี่ยครับอันนี้เวลาดึง Data มันดึงฟรีนะครับเนี่ยครับตรงเนี้ยกดดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดเนี่ยดึง Data แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนไปเข้าโปรแกรม มันจะดึง Data เป็น Excel มา แล้วก็เข้าโปรแกรมพวก AmiBroker MetaStock Advanced Get อะไรเงี้ยมันจะแปลงตัว Data สยามชาร์ตได้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครใช้เนี่ยอย่าลืม donate ให้เขานะครับ เพราะว่าเขาเสียเงินนะครับ แต่ว่าคนที่ใช้เนี่ยเขาเสียเหมือนเขาต้องเสียให้ตลาดด้วยนั้นเนี่ย ปีละ 60,000เนี่ยถ้าใครแบบโอเคมีน้ำใจนะครับ ก็อย่าลืม donate ให้เขาด้วยนะครับ ก็เพราะว่าแต่ว่าผมตอนนี้ผมไปใช้ตัว ที่มันดึง Data ของ eFinance eFin Smart Data อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้ของเขาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมเทรดนะครับ รวมโปรแกรมเทรดดูกราฟหุ้นไทยนะครับ ก็ใครเบื้องต้นเนี่ยก็ TradingView ไปครับ TradingView หรือว่าใครอยากแบบได้รายละเอียดลึกๆหน่อยก็คือeFinance นะครับ หรือว่าหรือบางทีก็เปิดหลาย ๆ โปรแกรมเลยครับ ผมก็เปิดหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ คือ ผมเปิดทั้ง TradingView eFinance AmiBroker BizNews เนี่ยครับ ผมเปิดหมดเลยครับ เพราะว่าบางโปรแกรมมันก็ บางโปรแกรมก็ใช้ฟังมันมีฟังก์ชันที่มัน ฟังก์ชันโปรแกรมอื่นไม่มีอย่างเงี้ยเพราะมันก็ไม่ได้ครบถ้วนอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเบื้องต้นก็แนะนำ TradingView แหละนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับ ก็อันนี้เป็นการรวมโปรแกรมดูกราฟหุ้นไทยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย ก็ ลองสอบถามนักลงทุนหน่อยครับว่านักลงทุนมีการใช้โปรแกรมอื่นนอกจากโปรแกรมที่ผมนำเสนอมาไหม หรือว่าถนัดโปรแกรมไหนปกติใช้โปรแกรมอะไรอยู่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันได้นะครับ ก็ผมจะได้แบบมีความรู้ใหม่ๆ เพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าเอ้ยช่วงนี้เขาใช้อะไรอยู่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากน้อย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ